ฉันไม่คิดจะจับกลุ่มกับใคร พวกพ้องอะไรนั่นไม่จำเป็นหรอก น่ารำคาญจริงๆ เด็กอย่างเธอเนี่ย
ตอนหัวใจที่เชื่อมั่น5คนรวมพลังเป็นขบวนการเหมียวเหมียว นั่นมันเป็นสีหน้าของคนที่กำลังช็อกอยู่สินะ
ก็ถูกหาว่าน่ารำคาญนี่นา ชักอย่างแรงเลยล่ะ
อืม นี่มิ้นได้เวลาน้ำชาแล้วนะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ พี่มินนั่นมันไม่ใช่ถ้วยนะแต่ว่ามันเป็นจ๋าจ๋าจ๋า นี่เจอกันเหรอ
แบบนี้อาการหนักเลยนะเนี่ย
เรื่องที่จะพูดคือเรื่องอะไรล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
เธอคนนั้นน่ะใช่พวกเดียวกันจริงๆเหรอ
ฟูจิวาระซากุระนั่นเหรอ ก็เปลี่ยนร่างได้นี่
อย่ามาทำไขสือนะบอกให้พวกเราลองไปตรวจสอบดูแต่จริงๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าพวกคนที่ห้าน่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายแบบนั้น
ไม่รู้สิ
เจอพี่อิจิโกะฟิวขาดซะแล้วอ่ะ
นี่ เธอคนนั้นน่ะพูดเองชัดๆเลยนะว่าไม่คิดจะมาเป็นพวกเดียวกันทั้งที่ที่มารวมกันได้ครบ5คนแล้วแท้ๆแต่กลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เข้าจะทำไงกันล่ะ เดิมนะก็เป็นคนบอกว่าให้หาพวกจนครบก็พยายามแล้วไง แล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอเพราะแบบเนี้ยมินถึงได้ช็อกแล้วก็เหม่อซะจนไม่มีวิญญาณกลายเป็นแบบนี้ไปเลยอะ
เธอเนี่ยนะ โกรธอะไรกันล่ะเนี่ย
นี่ ว่ายังไงนะ
จะมาเป็นพวกหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวไม่ใช่เหรอ การเกลี้ยกล่อมเป็นหน้าที่ของเธอนะ
เรื่องนี้ฟันธงลงไปเมื่อไหร่กันเล่า
ก็เมื่อกี้นี้ไง
เอ้ยรู้แล้วล่ะพี่ซากุระต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยล่ะ
อะไรกันมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันก็ต้องเป็นศัตรูกันสิ
อาจจะตรงเป้ากว่าที่คาดเอาไว้ก็ได้นะ
ฉันจะไปพบคุณซากุระเอง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันชวนให้หงุดหงิด
ระวังตัวด้วยนะเพราะว่าอาจจะเป็นศัตรูก็ได้อะ
ไม่มีทางแล้วนะ
หัวดื้อซะจนไม่ยอมรับอะไรเลยนะเนี่ย
เนี่ยน่าก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะอย่างนั้นแหละถึงได้เป็นตัวตั้งตัวตีของโปรเจกต์เหมียว
อย่างนี้นี่เอง
ต้องขออภัยด้วย คราวนี้รับรองว่าต้องสำเร็จอย่างแน่นอน
ยังไงอะ
เจ้าพวกนั้น ต้องมาหาผู้หญิงคนนั้นอีกอย่างแน่นอนไว้รอจังหวะนั้น เราก็จะได้กำจัดให้พ้นจากโลกนี้ไปซะแต่ว่า พลังของโมโมมิยะอิจิโกะนะ นำไปใช้ประโยชน์มากกว่าที่คาดเอาไว้ดังนั้นหากเป็นไปได้ก็อยากจะลองดึงมาเป็นพวกดูครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะ
แน่นอนครับ กำจัดไปซะ
อ้าวยังไงเป็นไงดีไหมเมื่อไหร่จะเปิดเนี่ย
รอนานแล้ว
ซื้อของไงวันนี้
คิวก็ยาวด้วย
ใช่ มาติดขบวนเนี่ย ลายเซ็น
นี่ไม่ต้องไปคัดตัวก็ยังมีวิธีนี้อยู่นะ ถ้าเป็นงานพบแฟนแล้วก็ต้องเจอตัวแน่
แล้วจะได้ผลเหรอคะเนี่ยว้าวได้จับมือด้วยล่ะ คนเยอะแบบนี้มัน
พูดอะไรกันนะ ถูกว่าแบบนั้นแล้วจะให้ทนยอมรับอยู่เฉยๆนะไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าเวลาจะได้คุยกันนะมัน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
ขอโทษครับได้แค่จับมือเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าฉันยังไม่ได้คุย
ข้างหลังยังมีรอคิวอีกเยอะเลยนะครับ
แต่ว่าฉันมีเรื่องจะคุยอยู่นะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวสิ ปล่อยสิ ปล่อยฉัน
ว่าแล้วเชียว ไม่ไหวแล้วค่ะคิดหาวิธีอื่นกันดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคราวนี้ล่ะ
พี่อิจิโกะมาแล้วล่ะ
ไหนอะไหนไหนไหนอะ ไปกันเลย เอาขึ้นไปทีสิเอาขึ้นไปที
ดีมาก สวย เอาละขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
ต่อไปต้องไปออกรายการสดที่สถานีโทรทัศน์นะคะไปรอที่ห้องเปลี่ยนเสื้อจนกว่าจะถึงเวลากันแล้วกัน
คงต้องเล็งตอนที่อยู่คนเดียวจริงๆสินะ ปล่อยไว้แบบนี้มันยอมรับไม่ได้หรอก
พี่ซากุระน่ะเป็นศัตรูจริงๆนั่นแหละนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าได้คุยแล้วก็รับรองว่าต้อง
ทำไมถึงกล้าพูดแบบนั้นกันล่ะ
แววตามันเหมือนกันน่ะ
เอ๊ะ
แววตาเหมือนกับตอนที่พบกับมิ้นเป็นครั้งแรกไง ดังนั้น ยังไงก็ไม่คิดว่าเป็นคนเลวหรอกนะ
คุณอิจิโกะ
<laughs> เอาละไปกันเถอะทุกคน
ดูเหมือนจะเหนื่อยหน้าดูเลยนะ <laughs>
เดี๋ยวก็เรียกคนมาหรอก
ไม่เป็นไร ไม่ลองเรียกพวกมาดูล่ะ
ฉันไม่คิดจะเข้ากลุ่มกับใครหรอกนะ
ก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่า ถ้ามาจับคู่กับฉันไม่คิดบ้างเหรอว่าจะล้างแค้นพวกนั้นได้นะ
ล้างแค้นเหรอ
ที่นี่เหรอคะ
ต้องมาถ่ายรูปที่นี่อย่างแน่นอนเลย
ทำไมถึงได้รู้กันล่ะ
เดี๋ยวก็ถูกโกรธเอาอีกแล้วค่ะอ๋อไม่มีใครอยู่เลยอะ
อ๋อโชคดีจังเลยมาแยกย้ายกันออกตามหาเถอะ
เออ
ถูกต้องไม่ใช่หรือไงอ่ะ ก็คนที่ทำให้เธอต้องมามีร่างกายแบบนี้ก็คือเจ้าพวกนั้นนี่ ไม่คิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมบ้างเหรอ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น ฉันก็จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้
ท่านพี่อยู่ที่ไหนกันเหรอคะ อ๋อ ทำไมกัน
อะไรกันน่ะ
ไม่จริงใช่ไหม ท่านพี่
<laughs> ติดกับแล้วสินะ
ฮะ ทุกคนอ๋อท่านพี่ อะไรกันน่ะ
ลงโทษที่มาสายไงเล่า
อะไรกันมิน เลตัสปุริน ปุริน คิชทำอะไรลงไปน่ะ
ก็ให้ทั้งสามคนหายไปไง บางทีอาจจะไม่ได้กลับมาตลอดกาลเลยก็ได้นะ
นี่ คืนทุกคนมานะ
งั้นเอาแบบนี้ไหม <laughs> ให้เธอทั้งสองคน มาสู้กันยังไงล่ะ
พูดอะไรออกมาน่ะ
<laughs> คนที่ชนะก็จะมาเป็นพวกเดียวกับฉัน แล้วก็จะคืนตัวทั้งสามคนให้ว่าไงล่ะ
แบบนี้มันมัดมือชกกันนี่
ถ้าอย่างนั้นทั้งสามคนก็ไม่มีวันได้กลับมา
ก็บอกแล้วไง ว่าฉันน่ะไม่คิดจะ
งั้นร่างกายก็ไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็มีแค่นั้นแหละ เอาละ ลองคิดดูดีๆก็แล้วกันนะไปก่อนละ
อย่ามาจับนะ ที่กลายเป็นแบบนี้เป็นความผิดของคุณซากุระน่ะถ้าหากคุณยอมมาเป็นพวกซะตั้งแต่แรกก็
มันไม่เกี่ยวกับฉันนี่
แสงสามจุดเนี่ยแสดงถึงตัวของสามคนนั้น ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าพวกเธอยังปลอดภัยกันอยู่นะ
ดีจัง
แต่ว่า
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนจะถูกขังตัวเอาไว้ในพื้นที่ต่างมิติที่ศัตรูสร้างขึ้นมาและยังหาวิธีที่จะช่วยออกมาไม่ได้เลยอะนะ
อะไรกันน่ะ
หมายความว่าจะทนอยู่ได้ไม่นานนักสินะ
ชิโรงาเนะนี่ไม่ใช่เวลามาทำใจเย็นอยู่นะรีบทำอะไรเข้าสักอย่างสิ
ถ้าอย่างเธอจะไปสู้กับฟูจิวาระซาคุโระจะได้ไหม
ฮะ เรื่องนั้น
ฝ่ายที่ชนะจะให้มาเป็นพวกพร้อมกับยอมคืนตัวทั้งสามคนให้เรื่องแบบนี้มันโกหกเห็นเห็นอยู่แล้ว
ใช่ที่ฝ่ายตรงข้ามจับตัวทั้งสามคนไว้เป็นตัวประกันก็เพื่อตัดกำลังของฝ่ายเราแล้วก็วางแผนกำจัดคุณอิจิโกะกับคุณซากุโระไปทีละคนแน่ๆ
แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ สับสนไปหมดแล้วนะเนี่ย
เธอน่ะ เชื่อว่าฟูจิวาระซาคุโระเป็นพวกเดียวกันจริงๆเหรอ เชื่อหรือเปล่าล่ะ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไปซะสิ ไปทำตามใจที่เธอคิดซะสิ
ชิโรงาเนะ
บางทีหนทางมันอาจจะเปิดออกก็ได้นะ
อย่างนี้นี่เอง หากเป็นพลังแส้ลำแสงของเธอคนนั้นแล้วล่ะก็อาจจะทลายกำแพงกั้นระหว่างมิติก็ได้นะ คุณอิจิโกะตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ที่สถานีโทรทัศน์แน่ๆเลยล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เป็นการเสี่ยงที่อันตรายมากเลยนะในสถานการณ์แบบนี้
อ่ะ แต่ว่าพวกเธอทั้งห้าคนหากขาดใครไปสักคนโปรเจกต์เหมียก็ไม่มีทางสำเร็จได้ หากไม่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแล้วก็มนุษยชาติไม่มีอนาคตแล้ว
ไม่ว่าจะกี่หนก็เปลี่ยนร่างไม่ได้เลยอ่ะพอไม่มีแว่นตาก็มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
มองไม่เห็นน่ะอาจจะมีความสุขกว่านะ ที่นี่น่ะ ให้ความรู้สึกน่าขยะแขยงมากเลยล่ะ
เอ๊ะเธอเป็นผู้เกี่ยวข้องเหรอ
คือว่าจะว่ายังไงดีล่ะ
เข้ามาตามใจชอบแบบนี้ก็ลำบากใจแย่สิ
เด็กคนนี้ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ๊ะ
คุณซากุระ
งั้นเหรอคะ งั้นก็เชิญ
ยังมีธุระอะไรอีกล่ะ
ไม่มีเวลาเลยล่ะ ที่โรงงานนี้บอกว่าถ้าเป็นพลังของคุณซากุระแล้วก็ อาจจะช่วยไหวก็ได้
ชิโรงาเนะ อ๋อ เธอเองก็ถูกสองคนนั่นฉายแสงประหลาดใส่เหมือนกันสินะ
เอ๊ะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันไม่คิดจะเป็นกำลังให้กับคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองแบบนั้น
ขอร้องละค่ะ พวกนั้นน่ะ เป็นเพื่อนที่สำคัญของฉัน ฉันไม่อยากจะเสียพวกเขาไป
เธอน่ะ ไม่ได้มาเพื่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่
คุณซากุโระได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลาอันนี้อนิมอนครับพิธีกรคือผมซาคาอิโทชิครับ
ผู้ช่วยพิธีกรโยชิดะมิเอะค่ะส่วนแขกรับเชิญก็คือเธอคนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะฟูจิวาระซากุโระค่ะ
คุณซากุโระที่ยิ้มสวยแบบนี้มีความทรงจำที่เกี่ยวกับพวกสัตว์บ้างไหมครับเนี่ย
ค่ะฉันชอบพวกสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังชอบนะคะอย่างพวกแมวหรือสุนัข
แม่ยิ้มได้ตามหน้าที่จริงๆนะเนี่ย
ถ้าไปทำแบบนี้ก็อยู่ในวงการนี้ไม่รอดหรอก ค่ะทราบแล้วค่ะ
เสียแซง
งั้นก่อนอื่นก็มาเข้าช่วงแรกกันเลยนะครับ
เอ๊ะ
ฮะ
ว้ายแล้วล่ะ ดอกไม้หายไปหมดแล้ว อะไรกันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
แย่แล้วล่ะ พื้นที่ต่างมิติเริ่มหดตัวลงแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งสามคนนั้นคง
อิจิโกะเอเลี่ยน
ฮะ คิช มาทำอะไรกันนะ
ถ้ามีเด็กสาวที่เหมือนอิจิโกะ5 คนก็คงลำบากแย่ แต่ถ้ากำจัดทีละคนแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย นะ แต่มันไม่ฆ่าอิจิโกะหรอกนะก็เป็นของเล่นชิ้นสำคัญของฉันนี่ ปรับประโยชน์ เวลาที่เธอไม่ได้เปลี่ยนร่างก็ทำอะไรไม่ได้หรอกฮะ <laughs> เอาละ ตอนนี้ฟูจิวาระซากุโระเองก็เปลี่ยนร่างไม่ได้ไปจัดการยายนั่นซะก่อนเลย
ไม่นะคุณซากุระ
สัตว์ที่อยากให้คุณฟูจิวาระซากุโระแตะดูคือเจ้านี่ครับ
โอ้ตายงูเหรอคะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ว่ายังไงล่ะซากุโระจังจะขอยอมแพ้ไหม
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ว้ายรู้สึกแปลกๆนะคะ
งูตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เป็นไรแน่เหรอ แม่น่าตกใจจริงๆซากุโระจังพยายาม
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ ว้ายได้แล้วครับ
นี่
ปล่อยปล่อยสิปล่อย
หยุดนะ
คุณซากุระ เหมียวเหมียวสตรอเบอรี่เปลี่ยนร่าง
ไปเลยไปลาล่า
อย่านะ อ้า คุณซากุระหนีไป
ทำไม
คุณเองก็ เป็นพวกเดียวกันนี่
อย่าฆ่านะ
คุณซากุระ
พวกพ้องอะไรกัน เดี๋ยวนั่นหนีไปแล้วล่ะ
ช่างเถอะ ก็ฉันเป็นคนบอกเองนี่
ฮะ ใจแข็งจริงนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ตายจริงๆแน่ ว่าไง มาเป็นพวกฉันมา ถ้ายอมแล้วก็จะช่วยก็ได้นะ
พูดเป็นเล่น
ฉันละเกลียดของเล่นที่ไม่ยอมเชื่อฟังจริงๆ
ใครจะยอมเป็นพวกกับนายกันสตรอเบอรี่เบล พลังไม่ยอมมาเลย
งั้นก็แหลกไปซะเถอะ
ไม่ไหวแล้วลาก่อนค่ะ
เหมียวเหมียวปองเปลี่ยนร่าง
อ๋อ
ท่านพี่คะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
อย่ามาช่วยจริงๆด้วยสินะคะ
ไม่ใช่คนเลวจริงๆด้วยล่ะอะไรที่ไหนเหรอ
รีบจับไว้ซะสิ ยอ ริบบอน ซากุระเปีย
นี่ได้ตายจริงๆนะ
ใครจะยอมเป็นพวกนายกัน
เดี๋ยวก่อนกะลาล่า
ไม่ไหวหลบไม่พ้นแน่
ริบบอนซากุระสเปีย
อะไรกัน แหวกฝ่ามิตินั้นออกมาได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรนะเหมียวอิจิโกะ
ทุกคน
คราวนี้ถึงที่เราบ้างล่ะ ริบบอนบีมเอ็กโฟ
ริบบอน เลตัสเรส ริบบอนอูรินริงอินเฟอร์โน
ไม่ได้ผลเลยอะ
ขอร้องล่ะสตรอเบอรี่เบลขอพลังหน่อย
เมียวอิจิโกะร่างกายแบบนั้นอย่าฝืนเลยนะคะ
มันมาแล้ว อะไรอะ
มันส่งเสียง ประสานกันด้วย
ยอดจังรู้สึกได้เลย รู้สึกถึงพลังของทุกคน ริบบอนสตรอเบอรี่เชค
พลังอะไรกันเนี่ยฮะ <laughs> ยอดไปเลยอย่างน่าเสียดายเกินกว่าจะทำลายจริงๆ
สำเร็จแล้ว
อันนี้มันอะไรกันเนี่ยการถ่ายทอดสดเป็นยังไงบ้างล่ะ
ขอบคุณนะคะ คือว่าพวกเราน่ะ
ฉันน่ะ เกลียดการมีเพื่อนนะ
เนาะ
แต่ว่า ถ้าเป็นพวกเธอแล้วก็จะลองไปคิดดูแล้วกัน
สำเร็จแล้ว
ขอถ่ายทอดต่อเลยนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไงก็ตามที่นี่มี super lady ทั้ง5คนมายืนกันอยู่แล้ว
หรือว่านี่มันจะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลยเหรอเนี่ยโอ๊ยเหมียว
อะไร
เหมียว
งง
ค่ะค่ะคือที่จริงแล้วพวกเราก็คือคนของร้านคาเฟ่เหมียวเหมียวนะคะ
โฆษณา
จะพูดความจริงไปทำไมกันเล่า
จริงสิ เหมียวเหมียวเหรอคะ
นี่เป็นชื่อของพวกเธออย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยพูดว่าคาเฟ่เหมียวเหรอคะ
ยังไงล่ะช่วยบอกมาหน่อยสิ
แล้วนี่มันชุดอะไรกันเหรอคะ น่ารำคาญจริง พวกเราทั้ง5คนรวมเป็น ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมกระบวนการเหมียวเหมียว จากนี้ไปเราก็จะคอยพิทักษ์อนาคตของโลกให้เองนะเหมียว
ก็สมกับเป็นพวกเธอแล้วล่ะนะ
ยายบ้านั่นน่ะ
いちごを食べよう。
特にケーキに大福、みんな食べたら幸福。
いろいろフルーツ、
キウイ、スイーチ、ピーチ、果物大好きだもの。
冷たいアイスクリーム、
冷蔵庫に入れて固め、最後にソースを絡め。
誰もみんな好き。
優柔不断な性格、でも可愛い私はどうか。
甘くとろけるような味だけじゃ何か足りないから。
大好きなものをショッピング、なければお店でショッピング。
あらもっとだね。カリカリ歯ごたえ欲しいし、甘酸っぱいのもそそられるんだ。デザートだけは別腹貪欲にとときめきドキドキいろんなことがしたい。カリカリ歯ごたえ欲しいし甘酸っぱいのもそそられるんだ。デザートだけは別腹貪欲にとときめきドキドキいろんなことがしたい。
ถึงจะได้คุณซากุระมาเป็นพวกคนที่ห้าก็ตามแต่ตัวตนของพวกเราก็ถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศจนได้ และก็ถูกตั้งชื่อให้ว่าเป็นขบวนการเหมียวเหมียวด้วย ฉันเป็นคนตั้งชื่อเองแหละค่ะ หลังดูทีวีก็มีผู้คนมากรี๊ดกร๊าดจนเป็นเรื่องลือไปทั่วทั้งโรงเรียนเลย แบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นดาราแล้วสินะ ได้ออกเทปแสดงหนังก็ได้พบดาราดัง ไม่ใช่ความฝันอีกแล้วสินะเนี่ย
แม้อิจิโกะต้องบอกชื่อตอนแล้วนะ
ตอนต่อไปความแตกซะแล้วซากุระร่วงหลงฤดูอะซากุระร่วงเหรอ ที่ว่าร่วงเนี่ยมันหมายความว่าไงกันอะ